องค์พระคณิษฐาสร้อยม่านรับบทบาทโดย นางเอกชญาภาเลิศพรครับ
สวัสดีค่ะ
เจ็บ
ฉันชื่อว่าสร้อยมา เป็นพระคณิษฐาของท่านที่ใส่ทองอินแต่ฉันต้องมีวิชาดีติดตัว สามารถทำของให้ผู้ชายมารักมาหลงได้แต่ยังไม่เคยลองเลยสักครั้งหนึ่ง
ถ้ากลับมาหาน้องสาวแล้วบอกว่าแพ้กองทัพโดยที่เราอยากยิ่งใหญ่ น้องต้องไม่ช่วยแน่ๆได้ข่าวจากพวกนางสนม ว่าน้องเรามีวิชาเสน่ห์เจ้าชู้ ชะลอยว่าน้องสาวเราคงจะช่วยชีวิตเราได้ ต้องเอาน้ำหูน้ำตาไปฝากสร้างความโศกเศร้าให้กับน้องมันสงสาร สร้อยมาเลยน้องพี่เธอ
เหรอ นะพี่ ใครตายเพคะ
ฮะ
ร้องไห้มาทำไม
พี่เสียใจ
เสียใจเลยเพคะเสียใจเรื่องแตงโมเหรอ
พี่ไม่รู้จักแตงโมแต่พี่เสียใจที่เมืองเรา ก่อนหน้านี้เคยมีแต่ความยิ่งใหญ่ แต่แล้วจู่ๆก็ถูกคนมาพลัดพรากเอาไป บัดเดี๋ยวนี้เอกราชจะไม่มีในเมืองเราอีกต่อไป ผืนแผ่นดินทุกตารางนิ้ว มันจะไม่ใช่ของเราอีกแล้วน้อง
ตายแล้วท่านพี่แล้วผมฉันอยู่อย่าง หางแบบนี้จะให้หม่อมฉันนอนสัตว์ไปเป็นนางทาสหม่อมฉันทำไม่ได้
พี่ออกกองทัพไปต้านศึกโดยที่พี่ไม่ได้หาเรื่องใครเลย
ใช่เหรอท่านพี่
แต่ พี่เคยหาเรื่องใครที่ไหน
แล้วท่านพี่ยกทัพออกไปทำไมอ่ะ
ยกทัพไปต้านเขา
ไปตามเขาหรือไปหาเรื่องเขาและแพ้กลับมาแบบนี้หม่อมฉันว่าท่านพี่เนี่ยไปหาเรื่องเขาและสู้เขาไม่ได้มากกว่าร้องไห้ขี้แงกลับมาฟ้องหม่อมฉันแบบนี้หม่อมฉันจะช่วยอะไรได้
แต่ว่าพี่มีเหตุผลมากพอ น้องต้องฟังพี่สักครู่หนึ่งคนที่พี่ปะทะฝีมือด้วยเนี่ยมันไม่ธรรมดา
ทำไม
ชื่อว่าอลองพญา ฝีมือนะไม่เท่าไหร่แต่น้องรู้หรือเปล่า ร่างกายหน้าตา มันหล่อยิ่งกว่าดาราภาพยนตร์อีกน้อง
จริงเหรอท่านพี่ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนท่านพี่ต้องการให้ผมฉันทำอะไรผมฉันทำไม่ได้ทุกอย่างผมฉันมีวิชายาดีผมฉันสามารถทำให้เขารักให้เขาหลงผมฉันได้นะพี่คะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้เหรอ ก็20 กว่าๆแล้วพี่คะ
รอดการมีผัวไม่ได้ยังไงวะเนี่ย
โอ้ยท่านพี่ก็พูดไป ผมฉันยัง
ได้ข่าวว่าเจ้าเนี่ยมีวิชาทำเสน่ห์ยาแฝดที่พวกนางสนมมันพูดให้พี่ฟัง
แต่นี่พวกนี้นี่นะเก็บความลับไม่อยู่จริงๆ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันน้องพี่
ยังไงพี่คะ
ไม่ต้องช่วยพี่แต่ช่วยเมืองนำเซ้าเจ้ายังได้คนหล่อมาคู่ครอง ไปทำเสน่ห์ยาแฝดอะไรก็ได้ ทำให้ไอ้อลองพญาเมื่อมันเดินทางมาถึงเมืองเราเดี๋ยวพี่จะหลอกล่อมัน
แล้วบอกเมื่อไหร่พี่คะ
นี่มันจะมาแล้วเนี่ย
ว้ายแล้วผมจะไปหายาเจอไปเนี่ยไม่ได้ใช้มาแล้ว
เอ็งต้องช่วยพี่นะ
ท่านพี่ถ่วงเวลาไว้สัก5 นาที 10 นาทีนะเพคะหม่อมฉันจะทำอะไรดีจะไปเตรียมสำรับอาหารเอาไว้เดี๋ยวหม่อมฉันจะหยดยาใส่ลงไป
ถูกต้อง
ถ่วงเวลาไว้นะเพคะ
แต่ว่าวิชามึงแน่นอนนะ
แน่นอนหม่อมฉันได้ผัวมากี่คนแล้วท่านพี่
ไป
ถ่วงเวลาไว้นะเพคะ